Alan Story week นี้จะพาไปชมต้นไม้มหัศจรรย์ที่นบีแวะพัก มีเพียงต้นเดียวใจกลางทะเลทรายในจอร์แดน
มันดูไม่มีวี่แววว่าจะมีต้นไม้แถวนี้เลย
บอกว่ามีแค่ต้นเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่กลางทะเลทรายนะครับ
ว้าว
โอ้โอ้โอ้
ไม่มีหนูเลย
ไม่มีถนนเลย โอ้ยโอ้ย
นี่คือสภาพเดียวยาง
เนาะ
เจอพอ
จะเจอหรือเปล่า
استراحة، بعدين يرجع ثلاث شهور ثلاثة شهور.
ไหน ฮัลโหล วันนี้รันพาทุกคนไปไหนครับ
ไปไปชูต้นไม้ใหญ่
นี่ดูต้นไม้ใหญ่ โอ้จะเป็นยังไงนะ น
ป้า
ี่
มีไปเยอะ
ลูกทัวร์ ลูกทัวร์ของอลันเปล่าอลันพาทัวร์ใช่ไหม
จับ
โอ้ หมอกเต็มเลยวันนี้ ที่อำมานหมอกหนามาก
ที่เราจะไปกันอยู่ที่เมืองซาฟาวี ห่างจากกรุงอัมมานประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลครับ
ป้าป้าเลี้ยวจ้า
มาเลี้ยวขวา
ร้านเห็นต้นไม้เปล่า
ยังเลยไหม ไม่มีเลยใช่ไหม
ยัง แต่จะมีบอกว่ามีแค่ต้นเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่กลางทะเลทรายนะครับหลายคนก็เชื่อว่าเป็นต้นไม้ตั้งแต่สมัยนบีเมื่อมาทำการค้าบริเวณแคว้นชามชามก็คือบริเวณประเทศซีเรียจอร์แดนเลบานอนแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนี่คือเส้นทางที่จะไปยังต้นไม้นะครับ
มีต้นไม้เปล่า ลันช่วยหาหน่อยในต้นไม้ใหญ่อยู่ไหนนะ ดูไม่มีวี่แววว่าจะมีต้นไม้แถวนี้เลยเนี่ย
ใจโลก
มีแค่ร็อกอ่ะ only rock
มีแต่ มีแค่ร็อก สีอะไรร็อกสีอะไร
จีบ
สี black โอ้ยร็อกสี black เต็มไปหมด
เจอพอ
เจอหรือเปล่า
แถวนี้มีน้ำด้วยนะครับ
อ๋อ
น้ำขังก่อนถึงต้นไม้
โอ้ มีน้ำขัง แอ่งน้ำเลยอะ
สองสามวันที่แล้วเห็นว่าฝนตกหนัก
จนเจอเยอะ
ที่
ไปได้เปล่าถนน
จะไปได้หรือเปล่าวันนั้น
พระ
เนี่ย
พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะแบบขรุขระหน่อยทาง
โอ้โอ้โอ้
ไม่มีหนูเลย
ไม่มีถนนเลย โอ๊ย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 
เดี๋ยวยาง
เนาะ
นี่คือสภาพ
แย่
Oh is there ใช่เปล่าโอเค เดี๋ยวเราต้องเดินกันไปอีกนิดนึง ลมแรงมาก เราต้องเดินเข้าไปอีกนิดนึง ไม่มีใครเลย มีแต่พวกเรา สิบห้าองศา แต่ลมคือแบบ สุดๆ เงียบมาก เราจะเข้าไปได้หรือเปล่า นี่ Sahabi Tree of the Prophet Muhammad นี่มีคุณลุงเฝ้า
السلام ورحمة الله وبركاته.
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาใกล้กับต้นไม้ตรงนี้แล้วนะครับ ด้านหน้าของเรา
นี่
ช่วงนี้มีฝนตกด้วยนะครับ ด้านล่างก็เลยเป็นแอ่งน้ำอยู่นะครับ ลมก็จะแรงๆนะครับ เพราะว่าเป็นช่วง winter อากาศหนาว
โอ้ยน้ำขังน้ำท่วมเห็นป่ะสวยจัง
ว้าว very beautiful
สวยมากเลย มาชาอัลลอฮ์
เออมันขยับได้แล้วมีใบไม้นี่นะครับ เราก็มาอยู่ตรงใกล้กับต้นไม้นะครับ ต้นไม้นบีนะครับผมนี่ใหญ่มาก ถ้านับอายุก็ พันสี่ร้อยกว่าปีนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ศาสดามูฮัมหมัดนะครับ เดินทางมาค้าขาย แล้วก็ได้หยุดพักบริเวณตรงนี้นะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นต้นไม้นบีนะครับอัลลอฮฺอัลลัมนะครับผมนั่นแหละครับนี่
M B water แล้วนี่ water หรอไปตัวนู้นตัวนู้นใช่
อ๋อ
เออ
น้ำเยอะจริงๆตกจนท่วม
ปกติถ้าเข้าฤดูใบไม้ผลิมันก็จะเขียวแบบนี้เลยครับ
มาชาอัลลอฮ์
รากมันลงไปลึกเขาบอกว่าบริเวณนี้ไม่มีต้นไม้อื่นเลยนอกจากต้นนี้ห่างไปหลายหลายร้อยกิโลถึงจะมีต้นไม้เนี่ยเป็นต้นเพียงต้นเดียวที่อยู่ตรงนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ตรงนี้ตั้งอยู่ห่างจากมาดีนะห์เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เขาบอก
ก็พัน
พันกว่ากิโล
พันกว่ากิโล สี่สิบ
أربعين يوما وأربعين يوما رجوع،
อ่าฮะ
وهناك يقعد عشرين يوما
อ่าชาร์
أو شهر استراحة، بعدين يرجع ثلاث شهور ثلاثة شهور.
อ๋อ ชาร์ตฟุนุตคุณ
Yeah yeah yes
เขาบอกว่าเดินทางมาน่าจะจากมาดีนะเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่สิบวัน แล้วก็เดินทางกลับอีกสี่สิบวันก็ง่ายๆก็เดินทางไปกลับ
อืม
yeah
ก็หนึ่งเดือนครึ่งโดยประมาณ
อืมนี่คือผู้ประสบภัยหนาว
ครับ
ลมแรงมาก
เป็นลุงที่เฝ้าอยู่ที่ที่นี่นะครับชูอิสมุ
อืม
محمد أبو قاسم
มูฮัมหมัดอาบู
أبو قاسم
อาบุกัส
กาซิม
هذا خالد.
อาลิสอาบูมูฮัมหมัด
อ้าว
ชุกรานชุกรานยันตีแล้ว
ชกรานชกราน
تعال تعال تعال.
คุณลุงนี่เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่สามสิบกิโลห่างจากที่ตรงนี้ แต่ต้องมาเฝ้า มาเฝ้าที่ตรงนี้นะคะ อ่าถ่ายรูปรวมหนึ่งกลุ่ม ไหนอ๋อไหน Watermelon
هذا هذا حنظل.
ฮะ
هذا حنظل. فير فير السكين من هناك.
อ๋อ
فير ركبه هنا.
อ๋อมิชมิชบาติก
للركب هنا. لا لا هذا حنظل.
ฮันซัล
هذا حنظل. No اكل no no
No no eat
آه حنظل.
not for eat อ่า
سكين سكين
อ๋อ
هيك فلق بعدين حطوا فير وحطوا هان بعدين.
อ๋อ
وجع وجع ركبه.
โอเค
อ๋อแล้วก็ปะ
آه للركب. آه
กัน
อ๋อรักษาเข่า
الركب.
อ๋อโอเค
You thank you.
มาสลามา <laughs> ตอนแรกนึกว่าลูกแตงโม <laughs> ไม่ใช่
มันก็แตงโมทะเลแหละ
แตงโมทะเลเหรอ นี่หมาทะเลทราย และนี่ก็แมว ดูสะอาดมาก บ๊ายบายน้องบ๊อก โอ้แผ่นดินยุบ แห้งมาก
ดูนู้นไม่กันหนูเลย
โอ้เนาะคุณลุงไม่ทำถนนเลย ครุขระครุขระ ดูนี่คือน้ำท่วม ปกติก็คือเป็นทะเลทรายอย่างเดียว นี่คือกลายเป็นแอ่งน้ำไปเลย มาชาอัลลอฮ์
มีรถสวนแล้วข้างล่าง
ปิกอัพคาร์ป่ะ
เย้เย้เปล่า
เห็นหรือเปล่า ตั้งแต่มาเจอคันเดียวเอง
เปล่า
เห็นหรือเปล่า อะไรนะ ท้องฟ้าสวยจริงๆเนาะตรงนั้น มันแบบอยู่ๆก็เหมือนมีแสงลงมาแค่ตรงนั้นแปลกแล้วก็สวยมาก
จดไลค์จดแชร์ใช่แล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย